สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะ พบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ และนี่คือ Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่ามีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะ อาจารย์มีไพ่ทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ สี่กองซึ่งลิงก์กับหิน อันนี้ก็จะเป็นยูนาไคนะคะ กองนี้ก็จะเป็นไหมดำ กองนี้ก็จะเป็นซูเปอร์เซเว่นและกองสุดท้ายจะเป็นหินไหมทองค่ะ เลือกได้หรือยังคะ ว่าคุณรอคอยคำตอบกับไพ่ชุดไหน เรามาดูคำทำนายกันดีกว่า ถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้กองนี้นะคะ นี่คือคำทำนายของคุณค่ะ มีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะ อาจารย์จะหยิบไพ่ห้าใบนะคะสำหรับ คำตอบของคุณ ต้องบอกเลยว่ามีไพ่ที่เสริมเรื่องชื่อเสียงเนี่ยนะคะ เยอะเลยทีเดียวค่ะ ได้ไพ่ สองไม้แล้วได้ไพ่สิบถ้วยเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันจะส่งเสริมได้สองถ้วยด้วยนะ แล้วได้คิงถือถ้วยอีกต่างหากนะคะ และ ควีนถือดาบ ถ้าถามว่าคุณมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะ มีโอกาสแน่นอนแต่ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ คุณจำเป็นจะต้องมีคู่หูมีบัดดี้ไปด้วยนะ ประสบความสำเร็จแบบเป็นคู่เป็นแพ็คอะค่ะ และนอกจากมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว เป็นที่รักใคร่ชื่นชม นิยมนับถือของคนรอบข้างอย่างมากอีกด้วยนะคะ แต่มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่สรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นควีนถือดาบเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน ได้ความเหนื่อยยากก่อน แต่มันจะได้รับความยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้ค่ะ อาจารย์แนะนำว่าให้หาหินยูนาไคมาสวมใส่ติดตัวนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะได้มาอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ต่อมาสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองนี้นี่คือคำตอบของคุณค่ะ มีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ค่ะ มาฟังคำตอบกันนะคะ ไพ่ต้องตอบว่ามีเหมือนกันแหละ แต่มีเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เด็กถือดาบซะด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ไพ่ควีนดาบ ได้ไพ่หนึ่งดาบอีกต่างหากนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ โดยจริงๆแล้วไพ่ทั้งหมดโดยรวมเนี่ยไพ่ตอบว่าโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังของคุณน่ะมีแบบเล็กๆเด็กๆนะคะ คือดังแหละเป็นที่รู้จักแหละแต่ไม่มากนักนะคะ และจำเป็นจะต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนโอบอุ้มส่งเสริมอะค่ะ ทำคนเดียวไม่ work นะ ไปอยู่ใต้อำนาจใต้ปีกของผู้หลักผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะ แล้วคุณจะได้ชื่อเสียงตามไปด้วยนั่นเองนะคะ และ ถ้าอยากให้ผู้ใหญ่เมตตาก่อนจะมีชื่อเสียงแล้วก็แนะนำให้ใส่หินไหมดำก่อนค่ะจะได้ตัดอุปสรรคออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ค่ะ นี่คือคำตอบของคุณนะคะมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหม ไพ่ใบที่หนึ่งและใบที่สองดีมากทีเดียวค่ะเพราะว่าได้ทั้ง คิงเหรียญและควีนถือเหรียญนะคะและได้ไพ่สิบดาบกับแฮงแมนแล้วก็อัศวินถือดาบทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมแล้วกอบโกยเงินทองให้คุณได้มากทีเดียวค่ะแต่มันมาแล้วก็ไปนะชื่อเสียงเกียรติยศทั้งหลายเนี่ยค่ะมันมาแล้วมันก็ไปเหมือนดาวขึ้นแล้วตกอะค่ะดังนั้นทุกอย่างจะอยู่กับเราไม่นานถ้าช่วงไหนได้ก็รีบกอบโกยแล้วรีบทำรีบจบเลยนะคะถ้าอยากจะให้ดวงดีขึ้นอยู่นานขึ้นแนะนำหิน Super Seven เอาไปสวมใส่แล้วก็อาจจะช่วยให้ชื่อเสียงโด่งดังนั้นดวงดียาวนานนะคะต่อมาค่ะสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะนี่คือคำตอบของคุณค่ะคุณมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะได้ไพ่อัศวินถือไม้เด็กถือไม้ Empress เด็กถือเหรียญแล้วก็คิงดาบค่ะชื่อเสียงเกียรติยศของคุณนะคะเป็นชื่อเสียงระดับกลางๆพอจะมีอยู่บ้างปานกลางแต่เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องอยากได้ชื่อเสียงอะไรหรอกเอาเงินก็พอทำตัวเป็นเด็กเป็นผู้น้อยไว้เสมอค่ะเป็นเด็กถือเหรียญก็พอการเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดมือเลยทีเดียวไม่ต้องไปสนใจเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนักเพราะศัตรูคู่แข่งมันเยอะแล้วได้คิงดาบอีกต่างหากนะคะถ้าเรามีชื่อเสียงผู้ใหญ่จะไม่เมตตาจะมีศัตรูคู่แข่งเยอะเอาเงินเอาทองเต็มๆไว้ดีกว่าค่ะและแนะนำให้สวมใส่หินไหมทองติดตัวนะคะจะมีการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะครบแล้วสำหรับคำถามนี้นะคะว่าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหมนะคะเพราะฉะนั้นค่ะหินเนี่ยเป็นวัตถุที่มีคลื่นพลังตามธรรมชาติและเขามีแรงสั่นสะเทือนมีพลังที่ดีมากทีเดียวที่จะส่งเสริมสนับสนุนเราได้บางทีเราอาจจะทำงานเหนื่อยแล้วแล้วก็มุ่งหวังเต็มที่เต็มร้อยแล้วแต่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะอาจารย์ขอแนะนำหินที่จะสวมใส่นะคะมันจะเป็นเหมือนเครื่องมือกระตุ้นให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ หินทุกชิ้นที่ลิงก์กับไพ่ทุกกองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วสามารถสวมใส่ได้หมดเลยนะคะ ทั้งยูนาไคเสริมโชคลาภฟลุกฟลุกไหมดำนะคะ แล้วก็ไหมทองก็เสริมในเรื่องของเงินเงินทองทองกระตุ้นกระเตื้องสิ่งดีๆให้กับเราได้นะคะ รวมไปถึงซุปเปอร์เซเว่นเจ็ดพลังปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะ ใส่ได้หมดทุกคนเลย ไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่กองไหน ไม่ว่าจะเกิดวันเดือนปีอะไร เกิดวันไหนราศีอะไรนะคะ ให้หินเป็นตัวช่วยสำหรับคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จถึงเป้าหมาย และมีชื่อเสียงเกียรติยศอย่างที่ต้องการได้เร็วขึ้นจะดีกว่าค่ะ